รอดตายปาฏิหาริย์รถสิบล้อมองไม่เห็นถอยรถทับจักรยานพังเละททท.ตราดเดินหน้าสองโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวรูปแบบวิถีชีวิตใหม่ ขนส่งจังหวัดตราดเผยเส้นทางเดินรถโดยสารสาธารณะระหว่างจังหวัดที่เปิดให้บริการประชาชนแล้วททท.ตราดเดินหน้าสองโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวรูปแบบวิถีชีวิตใหม่ นายอิสรา เสาวรสผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดเปิดเผยว่าในช่วงสามเดือนที่ผ่านมากิจกรรมทางการท่องเที่ยวของประเทศรวมทั้งในจังหวัดตราดหยุดนิ่งเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทั้งนี้ปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายทั้งภาครัฐมีนโยบายในการผ่อนคลายถึงระยะที่สี่ทำให้ปัจจุบันสถานประกอบการโรงแรมรีสอร์ทในจังหวัดตราดเริ่มเปิดให้บริการแล้วประมาณร้อยละ สามสิบถึงห้าสิบ คาดว่าต้นเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปจะเปิดให้บริการมากขึ้นทั้งนี้ททท.สำนักงานตราดมีสองโครงการที่จะเริ่มดำเนินการเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดรูปแบบวิถีชีวิตใหม่ประกอบด้วยโครงการคิดแล้วไปให้ถึงแอตราโดยจะมีการมอบสิทธิประโยชน์ให้กับนักท่องเที่ยวคือซื้อที่พักหนึ่งคืนแถมหนึ่งคืนในราคาห้องพักตั้งแต่คืนละ ห้าร้อยถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทซึ่งจะมีการเปิดให้นักท่องเที่ยวจองห้องพักในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และใช้สิทธิ์เข้าพักในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยทางททท.ตราดเปิดรับผู้ประกอบการที่พักโรงแรมรีสอร์ทเข้าร่วมโครงการแล้ว ห้าสิบหก ราย ซึ่งจะเริ่มเปิดตัวโครงการในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ โครงการที่สองได้แก่โครงการเที่ยวสนุกสุขสง่าตราดไม่ไกลอย่างที่คิด โดยนักท่องเที่ยวจะต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่าน ไลน์ แอด เที่ยวสนุกสุขสง่าตราดไม่ไกลอย่างที่คิด พร้อมชื่อบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนรถและแจ้งวันเดินทางพร้อมทั้งโพสต์รูปที่อยู่ในมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขภาพอนามัยในการท่องเที่ยวและเช็คอินลง เฟซบุ๊ก ของตนเองพร้อมกับติดแฮชแท็ก เที่ยวสนุกสุขสง่าตราดไม่ไกลอย่างที่คิดพร้อมหลักฐานการเข้าพักในจังหวัดตราดและเลขบัญชีสำหรับการรับเงินค่าน้ำมันโดยททท.ตราดจะจ่ายเงินเป็นค่าน้ำมันในการเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดตราดให้กับนักท่องเที่ยวจากจังหวัดต่างๆภาคตะวันออกจำนวนสี่ร้อยบาทและนักท่องเที่ยวจากภาคอื่นๆห้าร้อยบาทโดยจะดำเนินการรับนักท่องเที่ยวเข้าร่วมโครงการตั้งแต่ยี่สิบมิถุนายนนี้จำกัดจำนวนสองร้อยรายอย่างไรก็ตามการดำเนินสองโครงการของททท.สำนักงานตราดคาดว่าจะสามารถกระตุ้นให้เกิดการเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดตราดมากขึ้น รอดตายปาฏิหาริย์รถสิบล้อมองไม่เห็นถอยรถทับจักรยานพังเละคุณตาวัยแปดสิบเก้าปีแค่ขาเจ็บเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมาคมกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถบรรทุกถอยทับรถจักรยานบริเวณหน้าแขวงทางหลวงตราดทางเข้าตัวเมืองตราดตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดหลังรับแจ้งส่งกำลังอาสากู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดเดินทางรับผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุพบนายศรีทาสารบัวอายุแปดสิบเก้าปีนอนอยู่ริมถนนบาดเจ็บที่ขาและมีแผลถลอกตามร่างกายเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาลตราดขณะที่รถจักรยานของนายศรีทาถูกรถบรรทุกสิบล้อหมายเลขทะเบียน แปดศูนย์ ห้าหกศูนย์สอง ตราดของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งถอยทับรถจักรยานเสียหายทั้งคันคนขับรถบรรทุกกะว่าตนเองขับรถมาจอดซื้อของที่ร้านขายของชำใกล้กับจุดเกิดเหตุเมื่อซื้อเสร็จแล้วตนเองได้ถอยรถเพื่อที่จะไปกับรถแต่ระหว่างถอยรถมองไม่เห็นรถจักรยานที่จอดอยู่ด้านหลังซึ่งเป็นมุมอับที่ตนเองมองไม่เห็นขณะที่ลูกสาวที่เดินทางมาที่เกิดเหตุบอกว่าพ่อขี่รถจักรยานมาซื้อของที่ร้านของชำเช่นกันเมื่อเสร็จแล้วก็กำลังจะขี่รถจักรยานข้ามถนนโดยมาจอดรอรถอยู่ริมทางก่อนที่จะถูกรถบรรทุกถอยทับซึ่งโชคดีที่พ่อรอดตายมาได้ <coughs> ซึ่งโชคดีที่พ่อรอดมาได้จากเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างไรก็ตามร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุได้ถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานและจะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไป
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ขนส่งจังหวัดตราดเผยเส้นทางเดินรถโดยสารสาธารณะระหว่างจังหวัดที่เปิดให้บริการประชาชนแล้ว นางพิกุลสิริเกตขนส่งจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่กรมการขนส่งทางบกได้ออกคำสั่งเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องยกเลิกการระงับการเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะในสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตพื้นที่จังหวัดหลายจังหวัดรวมถึงจังหวัดตราดปัจจุบันเริ่มมีผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะที่เปิดให้บริการแล้วประกอบด้วยเส้นทางตราดกรุงเทพของบริษัทธนกวีขนส่งจำกัดให้บริการเที่ยวเวลา เจ็ดนาฬิกา เก้านาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบสามนาฬิกา และ สิบห้านาฬิกา เส้นทางตราดกรุงเทพของบริษัทเชิดชัยทัวร์จำกัดให้บริการเที่ยวเวลา เจ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบสามนาฬิกา สิบห้านาฬิกา เส้นทางตราดกรุงเทพของบริษัทธนกวีขนส่งจำกัดซึ่งเป็นรถมินิบัสให้บริการเที่ยวเวลา สี่นาฬิกา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา และ สิบสี่นาฬิกา ส่วนเส้นทางตราดจันทบุรีซึ่งเป็นรถตู้ของบริษัท จันทบูรณ์ทรานส์จำกัดให้บริการเดินรถระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทุกหนึ่งชั่วโมง ห้า เส้นทางตราดนครราชสีมาของบริษัทวิศวกรเสนาจำกัดให้บริการในเวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาทีและ สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที หก เส้นทางตราดหนองคายของบริษัท หก เส้นทางตราดหนองคายของบริษัท สี่ร้อยเจ็ด พัฒนาจำกัดให้บริการในเวลา สิบหกนาฬิกา ส่วนการให้บริการของรถโดยสารสาธารณะในเส้นทางอื่นๆคาดว่าจะทยอยเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายนนี้เป็นต้นไป
ตลอดชีวิตเสียเวลากับการไปคิดแทนคนอื่นเขาจนใจเราเป็นทุกข์ไม่ใช่น้อย เวลาเย็บผ้าก็ไปอาศัยยืมจักรที่บ้านของโยม ก็มีความสุขดีทุกครั้งที่เย็บผ้าตัดจีวร เพราะต้องตั้งสติมากกว่าเดิมเยอะ กำหนดรู้ปัจจุบันอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปคิดแทนคนอื่นเขา ก็พิจารณาตรงนี้ว่าบางครั้งเราก็เสียเวลาของชีวิตเนี่ยหมดไปกับการไปคิดแทนคนนู้น คิดแทนคนนี้ คิดเสียจนเป็นทุกข์กับการไปคิดแทนเขา มันเป็นความวุ่นวายของชีวิต แต่การที่เราต้องดูแลใคร หรือต้องทำอะไร บางครั้งถ้าคิดแทนเขาว่าถ้าเป็นเราเราต้องทำแบบนั้นแบบนั้น ก็มีสิทธิ์ที่จะคิดแล้วก็ลงมือทำ สร้างเหตุไป แต่ถ้าช่วยเขาไม่ได้ ก็ไม่แย่ใจเข้าไปให้เป็นทุกข์ ด้วยการคิดว่าทำไมถึงไม่เป็นไปตามที่เราคิด ดังนี้ก็เลยกลายเป็นว่า มันมีเรื่องที่ทำให้เราเป็นทุกข์กับเรื่องของการคิดเรื่องคนนั้นคนนั้นเหตุการณ์นั้นๆนั้นๆว่าทำไมไม่ตามใจเรา ไปคิดแทนเขาหมดเวลาของชีวิตจนใจเราเป็นทุกข์ไม่ใช่น้อยทีเดียว พระพุทธเจ้าก็ช่วยเหลือคนมากมายมหาศาลเหลือเกิน แต่เมื่อพระองค์ช่วยบางคนไม่ได้ พระองค์ก็เลือกที่จะนิ่งด้วยอุเบกขา ไม่ใช่นิ่ง ไม่ใช่เฉยเมิน แต่เฉยมอง มองดูว่ามีโอกาสจะช่วยได้เมื่อใดก็ช่วย แต่บางช่วงช่วยไม่ได้ ก็เสียเวลากับการไปคิดแทนเขา ว่าจะต้องทำตามที่ใจเราคิดเสมออย่างนั้นก็ไม่ใช่ ดังนั้นตั้งสติกับการเย็บผ้าไปก็พิจารณาเป็นธรรมว่าอยู่กับปัจจุบันของเราดีกว่า หน้าที่ช่วยก็ช่วยไปเท่าที่กำลังสติปัญญา แต่ถ้าจะให้เราไปวุ่นวายคิดแทนเขาเสียจนเราเป็นทุกข์เนี่ยเสียเวลาของชีวิตไม่ใช่น้อยทีเดียว ดังนี้จึงยกเป็นข้อ ข้อธรรมแห่งการพิจารณา ว่าช่วยใครก็ช่วยได้ช่วยไปเท่ากำลังสติปัญญาความสามารถ และหากช่วยไม่ได้จริงๆก็ไม่คิดแทนเขาเสียจนเราเป็นทุกข์ หรือบางทีก็เป็นแค่เรื่องของเขา ก็อย่าไปคิดแทนเขา เสียจนเอาตัวเราเข้าไปพัวพันในความทุกข์ ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้มีความทุกข์ แต่กลับมาเป็นทุกข์ที่เรา เพราะค้นหาสุขไม่เจอว่าเรื่องของเขาที่กำลังทำ มันก็เป็นแค่เรื่องของเขา จึงพิจารณาดังนี้เพื่อให้เกิดสติปัญญาร่วมกัน เจริญพร